อีกสักครู่นะจะมีขบวนรถ วิ่งผ่านสถานีชะอำนะครับ เป็นขบวนรถพิเศษสินค้า ขบวนที่ 985 นะครับ เดินรับส่งสินค้าจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกนะครับ จะหยุดรับส่งสินค้าที่สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปนะครับ รถจะทำการเป็นอัลสตอมนะครับ เสียงล้อกระทบรางนะครับ 4204นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ